ครับสำหรับสายพันธุ์ที่นิยมเพาะเลี้ยงในบ้านเรานะครับ ก็ มีด้วยกันหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ถ้าเผื่อแบ่งเป็นกลุ่มๆก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็น แพะเนื้อนะครับ แพะนมแล้วก็แพะที่ กึ่งเนื้อกึ่งนมนะครับสำหรับ แพะเนื้อก่อนแล้วกันนะครับ แพะเนื้อหลักๆในบ้านเราก็จะมี แพะสายพันธุ์บอแล้วก็แพะสายพันธุ์คาลาฮารีเลสนะครับ ก็สำหรับสองสายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะเป็นให้เนื้อเป็นหลักนะครับ ก็การเจริญเติบโตดีนะครับ ให้เนื้อเยอะนะครับ แต่ก็จะ มีข้อบกพร่องนิดนึงนะครับ ในเรื่องของความทนทานต่อโรคนะครับ กรณีที่เรานำเข้ามาเพาะเลี้ยงในประเทศไทยนะครับ เพราะเป็นอากาศร้อนชื้นนะครับ สำหรับถิ่นกำเนิดของเขาจะเป็นแอฟริกาใต้นะครับ ซึ่งจะมีอากาศ เป็นลักษณะ ร้อนเหมือนกันแต่ว่าเป็นร้อนแห้งนะครับ ไม่ไม่ชื้นเหมือนบ้านเรานะครับ ก็ การดูแลก็จะต้องพิเศษ สักหน่อยนะครับ ในกรณีที่เป็นเลือดสูงๆนะประมาณนั้นนะครับ สำหรับแพะนมนะครับ ก็จะมีสายพันธุ์อัลไพน์นะครับซาแนนท็อกเกนเบิร์กนะครับ ก็จะหลักๆก็จะมีสามสายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะให้ ปริมาณน้ำนมใกล้เคียงกันนะครับ ก็ส่วนลักษณะ ภายนอกก็จะมีความแตกต่างกัน ในเรื่องของสีสันนะครับนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของกลุ่มต่อไปก็จะเป็นสายพันธุ์กึ่งเนื้อกึ่งนมนะครับ ก็จะมี ในบ้านเราก็จะมีหลักๆ ก็คือพันธุ์แองโกลนูเบียน แล้วก็พันธุ์ชามี่นะครับ ซึ่งก็จะ ให้น้ำนม ในปริมาณที่ดีนะครับ แต่ก็อาจจะยังไม่ถึงกับขนาดเยอะเหมือนกับแพะนมเนาะ แล้วก็สามารถ ให้เนื้อ ดีด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นถึงขนาด แพะสายพันธุ์บอหรือว่าคาราฮารีเลสนะครับ แต่ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ การหากินเก่งนะครับ สามารถปล่อยเลี้ยงใน พื้นที่นะครับในในในทุ่งเลี้ยงไร่ทุ่ง ได้นะครับ สามารถเลี้ยงได้ในเรื่องของความ สูงของเขาก็จะได้เปรียบในเรื่องของการหากินนะครับ ในเรื่องของ พวกยอดไม้อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะหากินได้เก่งนะครับ ไม่เหมือนกับลักษณะที่เป็นบอกับคาราฮารีเรสนะครับ ที่จะจะตัวจะเตี้ยหน่อยนะครับ อันนั้นก็จะเขาก็จะ กินอาหารที่อยู่สูงค่อนข้างลำบากนะครับ นะก็ในส่วนของสายพันธุ์หลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนสายพันธุ์แต่ของบ้านเราเองก็มีนะครับ เป็นแพะพื้นเมืองนะครับ แต่ว่าก็จะ มีข้อด้อยเรื่องของการเจริญเติบโตอาจจะช้านะครับ ตัวเล็กนะครับ แต่ว่าก็จะมีความอึดแล้วก็ความทนทานต่อโรค ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้เรื่องของ สายพันธุ์นะครับที่นิยมเลี้ยงอยู่ในบ้านเราเนาะประมาณนี้ ครับสำหรับการคัดเลือกสายพันธุ์นะครับเพื่อจะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะครับ อย่างแรกที่เราควรจะต้องดูเลยก็คือเรื่องของข้อมูลของตัวสัตว์ตัวนั้นนะครับตั้งแต่ลักษณะภายนอกเลยนะครับว่า ว่าลักษณะดีไหมนะครับอย่างสมมุติ เป็นแพะเนื้อเนี่ยก็ต้องมีโครงสร้างที่ใหญ่นะครับสามารถให้เนื้อเยอะนะครับก็ต้องดูลักษณะลำตัวจะเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะประมาณนั้นแข้งขาใหญ่นะครับกระโหลกใหญ่นะครับอันนี้ก็จะบ่งบอกในเรื่องของการให้เนื้อที่ดีนะครับแล้วก็ เรื่องของ มีอัณฑะสมบูรณ์นะครับสุขภาพสมบูรณ์นะครับอันนี้ไม่ว่าจะเป็นแพะเนื้อแพะนมหรือว่าสายพันธุ์ไหนๆนะครับก็ ก็สามารถใช้ได้ก็หลักๆก็คือเรื่องของสุขภาพเนาะก็ต้องมีแววตาที่สดใสนะครับมีความร่าเริงนะครับเรื่องของขนาดนะครับก็ควรจะสัมพันธ์กับอายุนะครับเรื่องน้ำหนักตัวโดยเฉพาะแพะเนื้อนะครับควรจะมีน้ำหนักตัวที่ดีนะครับอันนี้เราก็สามารถคัดมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ สำหรับแพะนมนะครับอาจจะต้องต่างจากแพะเนื้อนิดนึงก็คือเรื่องของลักษณะ ตัว body เขาเนี่ยจะดูเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับอ่าแต่แตกต่างกับแพะเนื้อที่จะดูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะประมาณนี้นะครับส่วน เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของอ่าการปลอดโรคนะครับก็ควรจะ มีการผ่านการตรวจโรคแท้งติดต่อมาแล้วนะครับหรือว่า มีการซื้อจากฟาร์มที่พ่อแม่มีการผ่านการตรวจโรคมาแล้วก็จะดีนะครับ รูปร่างโครงสร้างครับของตัวแพะเนื้อนะครับก็ควรจะมีความ ยาวนะครับความลึกความกว้างนะครับที่เหมาะสมกันนะครับเพื่อจะ ได้เนื้อเยอะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงไปด้วยนะครับกรณีที่ยาวเกินไปถามว่าดีไหมก็ ถ้ายาวและแข็งแรงอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่บางครั้งการที่ยาวเกินไปอาจจะทำให้หลังมีปัญหาได้ในการผสมพันธุ์ในกรณีที่อ้วนเกินไปก็จะทำให้เขามีปัญหาเรื่องของหลังได้นะครับก็จะขึ้นผสมพันธุ์ยาก ก็อันนี้ก็ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ที่ต้องสังเกตนะครับ แต่ควรจะเป็นลักษณะที่หลังตรงนะครับหลังตรงนะครับแข้งขาก็ก็ควรจะเป็น แข้งขาที่ใหญ่และก็แข็งแรงนะครับอันนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับกรณีที่เป็นแพะเนื้อนะครับส่วนแพะนมนะครับก็ หลักๆเราควรดูที่เต้านมนะครับเพราะว่าเต้านมควรจะมีฐานนมที่ใหญ่นะครับแล้วก็หัวนมสวยนะครับ สามารถรีดหรือว่า ให้ผลผลิตทางนมได้ดีนะครับ กรณีที่เราดูสังเกตเต้านมใหญ่เนี่ยมันก็หมายถึงเรื่องของการ ปริมาณน้ำนมที่เยอะตามไปด้วยนะครับ กรณีที่เราจะเลือกตัวลูกแพะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับเราก็สามารถดูจากประวัติพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับว่ามีน้ำนมเยอะไหมนะครับ เรื่องของน้ำหนักตัวเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ขอพูดรวมๆทั้งแพะเนื้อแพะนมเลยนะครับเพราะว่าแพะ เนื้อเองนะครับถามว่าจะเป็นต้องมีน้ำนมไหมก็ ควรจะมีน้ำนมให้เพียงพอต่อ ความต้องการของตัวลูกด้วยนะครับ ครับในเรื่องของลักษณะอย่างอื่นนะครับอย่างสมมติเรื่องของ เขานะครับก็ก็ ไม่ควรจะเลือกแพะที่มีลักษณะเขาที่ชิดคอจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้มีการเบียดคอนะครับแล้วก็เกิดเป็นแผลกดทับได้นะครับแล้วก็ต้องเอ่อ ควรจะเลือกลักษณะแพะที่มีเขา กางออกชนิดหนึ่งนะครับเรื่องของ หัวนมนะครับหรือเต้านมก็ไม่หย่อนยานจนเกินไปนะครับแล้วก็ ควรจะสมมาตรเท่ากันทั้งสองข้างนะครับ เรื่องของอัณฑะเองนะครับอัณฑะเองก็ควรจะมี ความสมมาตรหรือว่าเท่ากันนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแล้วก็ ส่วนปลายของอัณฑะอาจจะ ไม่ไม่ควรจะแยกกัน แยกจากกันจน มากจนเกินไปนักนะครับอันนี้ก็เพราะเรื่องของความสวยงามด้วยเนาะนะครับประมาณนั้นนะเรื่องของเต้านมนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ โดยเฉพาะแพะนมนะครับควรจะมีสองเต้านะครับข้างละหนึ่งเต้านะครับ ส่วนแพะเนื้อนะครับก็ถ้าเผื่ออย่างที่ดีที่สุดนะครับก็มีข้างละเต้านะครับแต่ว่า สำหรับ บางกรณีนะครับก็จะมี สองหัวนะครับ ข้างเต้าละสองหัวก็มีนะครับเคสนี้ก็มีนะครับก็ต้องดูอีกว่า หัวเขา แยกอิสระต่อกันไหมนะครับถ้าเผื่อ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการให้นมลูกหรือว่าในเรื่องของการ ใช้ชีวิตนะครับก็อันนี้ก็สามารถ ใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องของความบกพร่องอื่นๆที่มีลักษณะ ค่อนข้างร้ายแรงก็จะเป็นเรื่องของ พวก ขากรรไกรนะครับไม่เท่ากันนะครับเรื่องของ ขาบิดขาโก่งนะครับอันนี้ก็ก็เป็นปัญหาในการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของการผสมพันธุ์การให้ผลผลิตเหมือนกันนะครับ เรื่องของหูบิดเบี้ยวนะครับอันนี้ก็สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับแล้วก็เรื่องของ เต้านมนะครับเต้านมที่แข็งหรือว่าเต้านมที่อักเสบอันนี้ก็ก็ต้องควรจะดูเลือก ควรจะมีการคัดเลือกด้วยนะครับเพราะว่าบางกรณีเราไปเห็นเต้านมใหญ่ๆเนาะเราก็เข้าใจว่านมเขาเยอะ ลองจับดูก่อนดีกว่านะครับบางทีเต้านมมันแข็งมันจะเป็น เต้านมอักเสบนะครับซึ่งเราไม่รู้นะครับก็อาจจะคัดเลือกมาเป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างนี้มันจะส่งผลต่อการให้ผลผลิตได้ต่อไปอีกนะครับสำหรับการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับก็ยังมี สามารถที่จะดูได้จากทางอื่นนะครับนอกจากตัวแพะเองนะครับเรื่องของ ดูจาก ว่าง่ายๆคือญาติญาติเขานั่นเองนะครับกรณีที่เราซื้อลูกแพะมันอาจจะยังไม่แสดงเรื่องของการเจริญเติบโตให้เห็นยังไม่แสดงเรื่องของการให้นมให้เห็นนะครับก็สามารถเลือกจาก พ่อแม่พันธุ์ปู่ย่าตาทวดเขาก็ได้นะครับดูประวัติเขาว่าการเจริญเติบโตดีไหมนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาเติบโตดีไหมนะครับ ให้ผลผลิตเป็นอย่างไรนะครับก็ มันก็มีตัวตัวแพะตัวนั้นก็มีโอกาสที่จะให้ผลผลิตได้ดีตามญาติพี่น้องหรือว่าข้อมูลเครือญาติเขานะครับก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้ในการ คัดเลือกสายพันธุ์ได้นอกจากการดูเฉพาะที่ตัวแพะเองนะครับส่วน สิ่งอื่นๆที่เราจะดูได้นะครับก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของอาหารการกินหรือวิธีการเลี้ยงนะครับว่ามีความเหมาะสมไหมนะครับที่เราจะเอามาเลี้ยงนะครับเพราะว่ากรณีที่เราเปลี่ยนอาหารเฉียบพลันเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเฉียบพลันนะครับก็อาจจะทำให้แพะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้นะครับก็อาจจะต้อง มีการปรับนิดนึงนะครับกรณีที่การเลี้ยงหรือว่าการจัดการด้านอาหารแตกต่างกันเยอะนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเรียกเลือกคัดเลือกแพะ จากพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าทนต่อสภาพอากาศ ใกล้เคียงกับเราแล้วนะครับสามารถกินอาหาร ได้ใกล้เคียงกับที่เราเลี้ยงอยู่นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของ ราคานะครับว่าเหมาะสมกับ กับ คุณภาพของแพะหรือเปล่านะครับสุดท้ายก็อยู่ที่ความชอบของของของผู้ซื้อนะครับของตัวเราว่าว่าถูกใจไหมนะครับแล้วก็สามารถ เอามาให้ผลผลิตตามความต้องการของเราได้หรือเปล่าอันนั้นก็เป็นสิ่งน่าจะสำคัญที่สุดนะครับ แล้วถามว่าทำไมเราถึงจะต้องปรับปรุงพันธุ์ด้วยนะครับ หรือว่าเรื่องของ สายพันธุ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับการให้ผลผลิตเนื้อหรือเปล่านะครับก็คือจริงๆแล้วตลาดก็ หลักๆก็ถูกแบ่งเป็นสามส่วน ใหญ่ๆนะครับก็คือเรื่องของตลาด แพะเนื้อนั่นเองนะครับซึ่งเป็นตลาดที่ค่อนข้างกว้างนะครับแต่ว่ามูลค่าของตัวแพะก็อาจจะ ต่ำซะหน่อยนะครับ หากว่าสูงขึ้นมานะครับจากตลาดของแพะเนื้ออีกนะครับก็จะเป็นเรื่องของตลาดสายพันธุ์เนาะตลาดสายพันธุ์พวกนี้ก็จะเป็น ก็จะมีทั้งทั้งลูกผสมเองทั้งพวกสายพันธุ์ที่มีระดับสายเลือดสูงๆแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีก็ใช้สำหรับการปรับปรุงพันธุ์เนาะแล้วอีกตลาดหนึ่งก็เรื่องของตลาดแพะที่พันธุ์แท้หรือว่าสายประกวดอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ อยู่อยู่ในส่วนของ ส่วนบนของตลาดนะครับซึ่งก็ จะถูกแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆนี้นะครับซึ่ง ตรงตลาดแพะเนื้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นผลผลิตปลายทางได้เหมือนกันนะครับซึ่ง คราวนี้ผลผลิตปลายทางถ้าเผื่อกรณีที่เราต้องการที่จะ ได้ผลผลิตที่ดีนะครับสามารถขายได้ไวนะครับการปรับปรุงพันธุ์ก็เลยเกี่ยวข้องเข้ามานะครับการปรับปรุงพันธุ์ก็ โดยการใช้ แพะนะครับที่สายพันธุ์ตามที่เราต้องการเนาะ มา ปรับปรุงนะครับมาผสมพันธุ์นะครับกับแพะพื้นฐานของเรานะครับให้มันได้ ผลผลิตตรงตามเป้าหมายนั่นเองนะครับก็คือเอา ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ผสมหรือว่าเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศที่มีเลือดค่อนข้างสูงหน่อยนะครับก็เอามาผสมกับสายพันธุ์พื้นเมืองก็ได้นะครับหรือว่าเป็นลูกผสมทั่วไปที่เรามีอยู่นะครับก็จะช่วยอัปเกรดในเรื่องของผลผลิตไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือเป็นนมนะครับแล้วแต่ว่าเราเลือกคัดสรรสายพันธุ์ไหนมาปรับปรุงนะครับก็อันนี้ก็ช่วย ตอบโจทย์ในเรื่องของผลผลิตนะครับโดยเฉพาะแพะเนื้อได้ดีนะครับคราวนี้แพะไม่ว่าจะเป็นลูกผสมหรือว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่นำมาปรับปรุงพันธุ์นะครับ ต้นทางของมันก็คือแพะสายพันธุ์แท้นั่นเองแพะสายพันธุ์แท้ที่อาจจะมีการนำเข้าเมื่อนานมาแล้วหรือว่ามีการนำเข้าปัจจุบันก็แล้วแต่นะครับจาก จากกรมปศุสัตว์หรือว่าจากหน่วยงานเอกชนก็ตามนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับที่สำหรับ ใช้ในการเพาะพันธุ์แท้แล้วก็ นำมาปรับปรุง สายพันธุ์นะครับสุดท้ายก็ไปปลายทางแพะเนื้อ นั่นเองนะครับว่าให้แพะเนื้อ ได้มีคุณภาพได้มีการ เติบโตที่ดีขึ้นแล้วก็ขายได้ไวขึ้นนะครับเกษตรกรก็จะได้ เงินที่เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ เยอะขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์หลักๆที่ที่ เราต้องการที่จะปรับปรุงพันธุ์เนาะประมาณนั้นไม่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือนมหรือว่าสายพันธุ์ไหนนะครับก็ก็ วัตถุประสงค์เดียวกันนะครับก็เลยมีความสัมพันธ์กันว่าไม่ว่าจะเป็นแพะเนื้อนะครับหรือแพะสายพันธุ์เองนะครับก็มีความสัมพันธ์กันนะครับขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไปก็ไม่ได้นะครับกรณีที่ สายพันธุ์แพะเนื้อเองนะครับถ้าเผื่อไม่มีสายพันธุ์ดีๆนะครับ มาปรับปรุงนะครับการให้ผลผลิตมันก็ จะไม่เป็นไปตามเป้าของเราเนาะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของแพะสายพันธุ์เองนะครับ หากกรณีที่แพะเนื้อนะครับ ยังไงไม่มีความต้องการที่จะปรับปรุงพันธุ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะส่งผลทำให้แพะสายพันธุ์ ไม่ ไม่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 เป็นที่ต้องการที่จะทำการปรับปรุงอันนี้ก็ จะมีความเชื่อมโยงกันนะครับทั้งสองส่วนนะครับ ก็เลยแยกจากกันไม่ได้นะครับ เราจึงมีความจำเป็นจะต้องปรับปรุงพันธุ์เพื่อ ปรับปรุงผลผลิตนั่นเองนะครับ สำหรับบางคนที่ต้องการที่จะเน้นทำตลาดแพะเนื้อนะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าเออจะขายสายพันธุ์ด้วยได้ไหมนะครับ ก็คือจริงๆแล้ว การขายแพะเนื้อทำตลาดแพะเนื้อนะครับกรณีที่เราเอ่อแพะออกลูกมาเนาะเป็นอย่างสมมติเป็นตัวเมียอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ขายเป็นเนื้อละนะครับเราก็จะเริ่มมีการขายสายพันธุ์นะครับขายไปเพื่อเป็นแม่พันธุ์ต่อในอนาคตกรณีนี้ก็ถือเป็นการขายสายพันธุ์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับสายเลือด จะต่ำหรือจะสูงจะเป็นพันธุ์แท้หรือว่าไม่แท้ก็ตามนะครับกรณีที่เราทำตลาดแพะเนื้อก็สามารถขายสายพันธุ์ได้ด้วยนะครับ กรณีกลับกันนะครับกรณีที่เรา มุ่งเน้นทำตลาดสายพันธุ์นะครับกรณีที่อาจจะมี มีข้อบกพร่องนะครับหรือว่าทำให้สายพันธุ์ที่ผลิตออกมานั้นไม่ตรงตามเป้านะครับไม่ได้คุณภาพนะครับอันนี้ก็มีความจำเป็นจะต้องขาย ออกเป็นแพะเนื้อด้วยเหมือนกันนะครับก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นทำตลาด ทางด้านไหนนะครับทั้งเนื้อทั้งสายพันธุ์นะครับก็ยังคงมีการ สายพันธุ์การทำตลาดแพะเนื้อเองก็ยังคงมีการขายสายพันธุ์ไปด้วยได้นั่นเองนะครับก็ไม่ได้ว่าเราจะต้องจับตลาดใดตลาดหนึ่งอย่างเดียวนะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการ ปรับปรุงพันธุ์นะครับก็ ก็ถือเป็นการ ทำผลผลิตให้ได้ตามความต้องการนั่นเองนะครับ ส่วนจะได้ผลผลิตตามความต้องการไหมนะครับก็ขึ้นอยู่กับอะไรนะครับขึ้นอยู่กับ เรื่องของ พันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์พันธุกรรมของตัวแพะเองนะครับแล้วก็ รวมกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมนี้ไม่ใช่แค่สภาพดินฟ้าอากาศนะรวมถึงการเลี้ยงดูการจัดการด้วยนะครับทั้งสองสิ่งนี้นะครับทั้งพันธุกรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ย จะ เป็นตัวเกื้อหนุนทำให้ผลผลิต ออกมาตรงตามเป้าหมายนะครับ ซึ่งก็อย่างเรื่องของการสิ่งแวดล้อมและการจัดการเนี่ยเราสามารถดูแลจัดการได้เนาะเรื่องของพันธุกรรมก็อย่างที่บอกไปก็คือก็ต้องมุ่งเน้นในเรื่องของการคัดเลือกสายพันธุ์นะครับเพื่อนำมา ปรับปรุงให้ผลผลิตได้ตามความต้องการนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์นะครับยังถูกแบ่งออกเป็นการปรับปรุงในเชิง ด้านลักษณะแล้วก็ปริมาณอีกด้วยนะครับลักษณะ ที่ปรับปรุงเช่นอะไรเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของ สีสันนะครับ เขาขนอะไรพวกนี้ต่างๆก็จะเป็นการปรับปรุงทางด้านลักษณะนะครับส่วนการปรับปรุงเชิงปริมาณนะครับก็จะเป็นการลักษณะปรับปรุงเรื่องของปริมาณน้ำนมนะครับน้ำหนัก ยานมการเจริญเติบโตนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการปรับปรุงในเชิงปริมาณนะครับก็โดยส่วนใหญ่นะครับ บางทีมือใหม่เราอาจจะเห็นว่ามีการ ไปเน้นเรื่องของการปรับปรุงเชิงลักษณะซะส่วนมากนะครับว่าสีจะต้องเป็นสีนั้นสีนี้นะครับลักษณะเขาลักษณะอะไรต้องเป็นอย่างนี้นะครับแต่ การปรับปรุงพันธุ์ที่ มีความยั่งยืนแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของทางทางเศรษฐกิจได้มากกว่าก็คือการปรับปรุงในเรื่องของ ปริมาณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณน้ำนมก็ตามปริมาณการให้ลูกนะครับหรือว่าปริมาณการให้เนื้อก็ตามอันนี้ก็จะเป็นการ เป็นการปรับปรุงพันธุ์ที่ ที่ดีกว่านะครับ นะครับในการปรับปรุงพันธุ์นะครับก็จะรวมไปถึงการ ยกระดับสายเลือดนะครับสายพันธุ์เป้าหมายนะครับให้สูงขึ้นไปด้วยนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นนะครับเรามี แม่แพะพื้นฐานซึ่งอาจจะเป็นพื้นเมืองหรือว่าลูกผสมทั่วไปนะครับที่ไม่สามารถระบุสายพันธุ์ได้เนาะก็อย่างนี้ก็เราถือว่าเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานอย่างเงี้ยแล้วเราก็ หาพ่อพันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้นะครับเป็น ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรก็ตามนะครับมาผสมกับแพะพื้นฐานของเรานะครับเพื่อเป้าหมาย ปรับปรุงผลผลิตด้านใดด้านหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยก็จะเป็นการผสมระหว่างพันธุ์แท้และแพะพื้นฐานนะครับลูกที่เกิดมาก็จะเรียกว่า เอฟ หนึ่ง นะครับก็จะได้ เลือดระดับสายเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากตัว สายพันธุ์แท้เป้าหมายของเรานะครับวันนี้กรณีที่เป็นปรับ นำแม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟ หนึ่ง เนี่ยไปผสมต่อกับ กับพ่อพันธุ์แท้นะครับรุ่นต่อไปนะครับก็ จะได้ลูก สายเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็น เอฟ สอง นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง เอฟ ห้า นะครับก็จะมีระดับสายเลือดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งโดยหลักสากลก็ถือว่าเป็น เทียบเท่ากับแพะสายพันธุ์แท้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการปรับปรุงพันธุ์แบบโดยการยกระดับสายเลือดให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ จะมีผลข้างเคียงนิดนึงก็คือเรื่องของ ความทนทานต่อโรคนะครับกรณีที่เรานำแพะสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับมาปรับปรุงพันธุ์จนระดับสายเลือด สูงนะครับเข้าใกล้พันธุ์แท้แล้วนะครับก็เรื่องความทนทานต่อโรคนะครับ ก็จะลดน้อยลงกรณีที่นำมาเลี้ยงในบ้านเรานะ แต่ว่ากรณีที่เป็นสายพันธุ์แท้ในในต้นกำเนิดเขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นการปรับปรุงพันธุ์ที่ ถิ่นของตัวเองนะครับแต่กรณีที่เรานำมาปรับปรุงพันธุ์ในบ้านเรานะครับก็ต้องคำนึง ตรงนี้ด้วยนะครับว่ากรณีที่สลับระดับสายเลือดสูงจนเกินไปนักนะครับก็จะส่งผลในเรื่องของ สุขภาพของตัวแพะได้ด้วยนะครับแต่เราก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับโดยการเพิ่มการจัดการเพิ่มการดูแลเข้าไปนะครับเพื่อจะ เพื่อให้แพะระดับสายเลือดสูงๆนะครับ สามารถให้ผลผลิตได้ดีนะครับ แต่กรณีที่เป็นการปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติปล่อยไร่ทุ่งนะครับ ก็ สายพันธุ์ลูกผสมนะครับก็จะเหมาะสมกว่านะครับเพราะว่ามีความทนทานต่อโรคได้ดีกว่าพันธุ์แท้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะฝากไว้นิดนึงว่า อยากจะให้ เลือกระดับสายเลือดที่เหมาะสมกับเรานะครับแล้วก็ตอบโจทย์เรามากกว่านะครับเหมาะมากกว่าการมุ่งเน้นให้ระดับสายเลือด สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงพันธุ์แท้นะครับอย่างเดียวนะครับก็อยากจะให้มองในมุมเรื่องของความทนทานต่อโรคด้วยนะครับเรื่องของสุขภาพของแพะด้วยนะครับ ครับแล้วบางเพื่อนๆมือใหม่บางคนก็จะถามว่า แพะ ควรจะเลี้ยงแพะสายพันธุ์ไหนดีนะครับสายพันธุ์ไหนดีที่สุดนะครับประมาณนั้น ซึ่งถ้าจะให้ฟันธงไปเลยถ้าทีเดียวก็คงจะจะตอบได้ลำบากตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะความเหมาะสมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ แพะแต่ละสายพันธุ์นะครับเขาก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแล้วก็มีความเหมาะสมไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นนะครับ ถามว่ารถคันไหนดีที่สุดนะครับ รถที่เราจะ ขับไปจ่ายตลาดนะครับรถที่จะเอาไป ลุยสวนหรือว่ารถใช้ที่จะใช้แข่งนะครับถามว่ารถคันไหน มีประสิทธิภาพเครื่องแรงสุดก็คงจะใช้แข่งนะครับแต่ถามว่า เครื่องที่รถที่จะเอาไปใช้แข่งเนี่ย สามารถไปจ่ายตลาดได้ไหมถามว่าก็ไปจ่ายได้นะแต่ว่าสิ้นเปลืองน้ำมันน่าดูนะครับแล้วก็ ในการเดินทางก็อาจจะไม่ ไม่สะดวกสบายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันโหลดเตี้ยเนาะประมาณนั้นก็เหมือนกันนะการเลือกแพะนะครับก็คือว่า มันไม่มี สายพันธุ์ไหนนะครับที่ดีที่สุดหรอกมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับอันไหนมันเหมาะกับเรามากกว่านะครับเราจะไปจ่ายตลาดก็ใช้รถคันเล็กหน่อยนะครับประหยัดน้ำมันหน่อยก็ได้นะครับแต่เผื่อเราจะเดินทางเข้า ไปตามธุรกันดารนะครับรถกระบะยกสูงๆหน่อยอ่ะนั่นก็เหมาะสมดีนะครับแต่เผื่อเราจะไปแข่งจริงๆก็จำเป็นจะต้องใช้รถแข่งก็ต้องมีประสิทธิภาพ ต้องมี ดูแลเป็นนะครับก็ต้อง ลงทุนสูงมีความเสี่ยงสูงแล้วพังมาทีก็ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแพะก็เหมือนกันนะครับกรณีที่เราจะ ขายเนื้อนะครับเราก็ ใช้แพะสายพันธุ์ทั่วไปก็เพียงพอแล้วนะครับปรับปรุงพันธุ์นิดหน่อยนะครับให้มันมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับก็ก็เพียงพอแล้วนะครับกรณีที่เราจะ ทำเป็นสายพันธุ์นะครับซึ่งไม่ใช่สายพันธุ์ที่ เลือด สายพันธุ์แท้ก็ได้นะครับเป็นสายพันธุ์ลูกผสมก็ได้นะครับสามารถปรับปรุงพันธุ์ให้ดีนะครับแล้วก็ใช้ในการเป็นพ่อแม่พันธุ์ในการปรับปรุงพันธุ์ต่อไปก็ได้นะครับอันนี้ก็ความเสี่ยงก็ลดน้อยมาหน่อยนะครับต้นทุนก็ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเราต้องการ performance หรือว่าประสิทธิภาพสูงๆไปเลยนะครับเพื่อจะ เป็นต้นสายในการปรับปรุงพันธุ์นะครับสายพันธุ์แท้ก็ สามารถเลี้ยงได้นะครับแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าต้นทุนสูงนะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็ การดูแลการจัดการก็ ต้องมีเทคนิคสูงด้วยเหมือนกันนะครับถึงจะให้ประสิทธิภาพ ที่สูงตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ความเหมาะสมเนาะมันไม่มีอะไรที่ว่าดีที่สุดนะครับแต่มันจะมีคำว่า อะไรที่เหมาะสมกับเราที่สุดนะครับอันนั้นก็จะ ดีกว่านะครับครับสำหรับในการคัดเลือกสายพันธุ์นะครับก็ อยากจะให้เพื่อนๆ แหกตาตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะโดนแหกตานะครับแหกตาตัวเองก็คืออะไรก็คือการศึกษาหาข้อมูลครับให้ตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะไป ซื้อก่อนที่จะไป ลงมือปฏิบัตินะครับ นะอันนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆมีภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ป้องกันการโดนเอารัดเอาเปรียบได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็ขอให้ มือใหม่ ทุกท่านนะครับเริ่มต้นด้วย ความสุขแล้วก็สนุกกับการเลี้ยงแพะนะครับ ขอบคุณครับ